ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ อาจารย์จะพาปรับตัวควบคุมให้เราเรียงแบบเดือนแบบเรียงตามปฏิทินของไทยนะครับ โดยเรียงจากมกรากุมภามีนา นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ตามข้อมูลที่เรามีอยู่จริงนะครับ เราสามารถเรียงเดือนตามปฏิทินไทยได้อย่างไร วิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์อยากให้เราดูข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลที่อาจารย์เตรียมมานั้นนะครับ จะเป็นข้อมูลที่ แต่ละ record นั้นนะครับ จะมีการกำหนดคอลัมน์หนึ่งเป็น วันที่นะครับ โดยเรียงจากวันเดือนปีนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ปรับข้อมูลให้เป็นวันที่ก็สามารถทำให้ได้ตาม format นี้ในตัว Google Sheet ก่อนนะครับนะ จากนั้นครับ เมื่อข้อมูลเราถูกต้องแล้วเรามาดูที่งานของเรานะครับ อาจารย์จะเริ่มจาก ตรงนี้ขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ จะพาสร้างเลยนะครับ นิดนึงกลับมาแก้ไขแล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งออกไปนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเป็นตารางที่เรานำเข้าข้อมูลมาแล้วนะครับ ตรงนี้ใครอยากทำเป็นแล้วก็มีสามารถที่จะเลือกช่วงของการแสดงข้อมูลตรงนี้ได้ ใครอยากทำตรงนี้ได้ดูที่ EP 55 นะครับนะอาจารย์ขออนุญาตที่จะต่อยอดจาก EP 55 ครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนว่าเราจะสามารถดึงเดือนออกมาได้อย่างไรนะครับ ที่ในข้อมูลของเรานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวควบคุมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลเป็นรายเดือนออกมาได้ ดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องสร้างนะครับ ตัวควบคุมขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่เราจะต้องไปสร้างเขาเรียกว่า calculate field นะครับ ซึ่งจะเป็นเดือนนะครับนะ ลองสร้างมาใหม่นะครับ เราสามารถสร้าง calculate field ได้โดยการที่กดเมนูเพิ่มช่องตรงนี้นะครับ เพิ่มช่อง รอสักครู่หนึ่งนะครับอาจารย์อาจจะตั้งเป็น month ไทย หรือจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ โดยในที่นี้อาจารย์ก็จะใส่สูตรโดยการเลือกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า month นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วเราก็จะไปเอาข้อมูลที่อยู่ใน คอลัมน์ที่ชื่อว่าวันที่ทำรายการมานะครับ เพิ่มเข้ามา ลักษณะแบบนี้นะครับ โดยฟังก์ชันนี้มันก็จะดึงเอาเฉพาะเดือนที่อยู่ในข้อมูลของเราออกมานะครับ อาจจะมีทั้งครบทั้ง 12 เดือนหรือไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับนะ บันทึกเลยครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้คอลัมน์ที่ชื่อว่ามันไทยมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไป สร้างตัวควบคุมที่แบบรายการแบบเลื่อนลงนะครับ คลิกเอามาวางไว้ข้างๆกัน นะครับ จากนั้นเราในช่องการควบคุมเนี่ยเราก็ไปดึงเอาลากมาวางนะครับ เอามันไทยมาวางทับ เพราะการสืบค้นนั้นเราจะยึดตามเดือน นะครับ แล้วถ้าอยากเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยก็ง่ายๆ โดยการคลิกที่รูปดินสอที่อยู่หน้าคำว่า มันไทยนะครับ ก็ตั้งเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้เลย นะครับ แล้วลองคลิกดูนะ สิ่งที่เราได้นะครับในการทำงานเบื้องต้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ข้อมูลทำไมมันไม่เรียงมกรากุมภามีนาตืดๆไปเรื่อยๆจนถึงธันวานะครับนะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเราจะเรียงตรงนี้ได้อย่างไร วิธีการนะครับ อาจารย์อยากให้ดูตรงนี้ก่อน ทางขวามือของเรานะครับ ตรงนี้เมทริกของเรานะครับเมทริกก็คือข้อมูลที่มันเป็นตัวเลขนะครับ โดยที่ มันจะสรุปแสดงค่ามาให้ แล้วก็มันก็จะเรียงลำดับจาก มากไปน้อยครับ ลองดูสิครับว่ามันเรียงจากมากไปน้อยให้เราจริงหรือไม่นะครับ กลับมาดูที่ข้อมูลของเราเห็นไหมครับ มันเรียงจากมากก็คือเดือนกุมภาเนี่ยมีข้อมูลทั้งหมด 10 รายการนะครับ มันก็เรียงจากมากไปน้อยให้ถูกต้องนะครับ ลองสลับเป็นน้อยไปมากดูสิ ลองคลิกดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็เรียงให้เราถูกต้อง จากน้อยไปมาก คราวนี้จะทำอย่างไรให้มันเรียงเดือนให้ถูกต้องนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือตรงที่ลำดับนะครับ ในเมนูลำดับเนี่ย เราจะสังเกตว่ามันจะมีตัวเลือกเมทริกซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าเราสามารถที่จะปรับเป็นค่าอื่นได้นะครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดสำคัญที่เราจะสามารถปรับให้มันเป็นข้อมูลตามเราต้องการได้ เราจะบอกมันใหม่นะครับว่าการลำดับหรือการเรียงนั้น ไม่เรียงจากค่าเมทริกแต่ให้เรียงตามมิติข้อมูลที่ระบุใน ตัวควบคุมนี้นะครับ ก็คือให้ยึดตามมิติข้อมูลครับ แล้วก็เมื่อยึดตามมิติข้อมูลแล้ว เราก็จะให้มันเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ลองดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ ข้อมูลจะถูกเรียงตามเดือนของปฏิทินไทยนะครับ เป็นคำภาษาไทยครับ มกราคมกุมภามีนา ไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีเมษาก็จะถูกแทรกเข้ามา มิถุนาสิงหากันยา ลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่เห็นไหมครับ ข้อมูลจะไม่สนใจเลยว่าจะเรียงจากมากหรือไปน้อยจากน้อยหรือไปมาก วิธีการแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าการสืบค้นข้อมูลของเรานั้น มันเป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราลองรันดูนะ ลองเลือกนะครับ ขอดูกุมภาเห็นไหมครับ มันจะเรียงมาเลย ขอดูกุมภาหน่อยสินะครับ ข้อมูลก็จะดึงมาเฉพาะเดือนกุมภา นะครับโอเคครับ ถ้าใครอยากให้มันเรียงตามปีอีกก็ให้ไปดูที่วิดีโอคลิปที่ EP 55 นะครับ อาจารย์ได้บอกไว้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคน้อยๆครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ หวังว่าเราคงจะใช้ Data Studio ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ แล้วก็สนุกกับการเรียนรู้และการทำงานนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน EP ถัดไป ขอบพระคุณมากครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ